คิงคุยข่าวครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้เรื่องของราคาลอตเตอรี่ เตรียมใจไว้เลยนะครับ บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลาย เพราะว่าน่าจะราคาแพงแน่ๆ เผลอๆเนี่ยอาจจะเจอราคาต่อใบมากกว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะว่าอะไร ตลาดขายส่งลอตเตอรี่ ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ล่าสุดฮะ เกิดประเด็นขึ้นมาเพราะว่าบรรดา พ่อค้าแม่ขายลอตเตอรี่ทั้งหลายบอกว่า โอ้โห แค่เจอราคาต้นทุนหนึ่งใบนี่ก็ เก้าสิบสองบาทห้าสิบ แล้ว ถ้า สองถึงสาม ใบเฉลี่ยใบละ เก้าสิบแปด บาท ถ้า สี่ ใบเนี่ยตกใบละ หนึ่งร้อยแปด บาท ถ้า ห้า ใบจับชุดใบละ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท เบื้องต้นสาเหตุเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับ ห้า เสือนะครับในเคสนี้ แต่มันจะมีนักลงทุนรายใหญ่ สาม กลุ่มมากว้านซื้อ กว้านซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะๆเลยฮะ หน้าไปรษณีย์หน้าศาลากลาง พอกว้านซื้อไปเสร็จแล้วไปปล่อยขายในออนไลน์ หลังจากนั้นเอามาปล่อยขายใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือซื้อไปก่อนแล้วเอากลับมาขายใหม่ให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้า เขาซื้อเสร็จแล้วก็เอาไปขายต่อให้กับลูกค้าปลายทางอย่างรอๆท่านๆ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องบวกเพิ่ม ราคา แปดสิบ บาทคงจะไม่มีจริงฮะ งวดนี้หลายคนอาจจะเจอราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทขึ้นไป ถ้ามีที่ไหนราคาถูกกว่านี้ลองบอกกันมาหน่อยนะฮะ พ่อค้าแม่ขายบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย กองสลากรู้ดี ยังไงฝากช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อย เพราะว่าพูดมาหลายรอบ เตือนมาหลายครั้งแต่ก็ยังแก้ไม่ได้สักที คนขายก็เดือดร้อน คนซื้อก็ลำบาก ยังไงฝากด้วยนะครับ